สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับผมป๋าเขิ่งเซิ้งแซบดีนะครับ ครับ ลงไป นี่มีเป็ดมีไก่ครับ ว่าจะพาไปเบิ่งหมูป่า ลูกมันเป็นจั่งใด <laughs> ไก่เป็ดมันขึ้นมาครับ นี่ ส่องลงไปทางล่าง แตกสวดๆ อยู่ครับ ลูกหมู ทั้งแม่ทั้งลูกครับ มันเห็นผมมา มันได้เวลามันเนาะ ช่วงนี้ครับ บ่าย 4 โมงแลงกว่าๆ ครับ ได้เวลาสิเอาเหยื่อยามแลงให้มัน มาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ แม่มันแล่นออกไปทางพุ้น อันนี้ลูกสี่ตัวครับ แรกๆ ใหญ่หมดแล้วครับ แข็งแรง อันนี้คือแม่แรก ลูกสี่ตัว นี่ครับ มันจ้องๆ เหลียวๆ <laughs> นี่ครับ นี่ สมบูรณ์อยู่ครับ เพราะว่าแม่มัน นี่ อันนี้คือแม่มัน มาซ่อมเบิ่งลูกมันอยู่ แม่มันกินอาหารดีแล้วมีนมสมบูรณ์ให้ ลูกมันเลยแข็งแรง ตัวใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่ ออกวันที่ 1 เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ผ่านมา 10 กว่ามื้อ ถือว่าตัวใหญ่เติบแล้วครับ อันนี้หมูชุดแรก บาดนี้มาเบิ่งตัวแม่ตัวชุดที่สองครับ ตัวนี้มันห่างกัน 4 มื้อ นี่ ตัวนี้มันยังน้อยอยู่ครับ มันลูกหนาลูกหลาย ลูกเจ็ดตัว แต่ว่ามันบ่ใหญ่ส่ำตัวนั้นดอกครับ แต่ว่าผมถือว่ามันสมบูรณ์อยู่ แข็งแรงอยู่ แล่นครบทั้งเจ็ดครับ แล่นมึงละ ยังเบิ่งบ่ได้ครับว่าตัวผู้ตัวแม่ <laughs> อีมันน้ำตกมันสงสัย ไปแล่น <laughs> แล่นได้ครับ นี่แม่มัน นี่ครับ อันนี้คือแม่มัน อากาศโล่งๆ ครับ มันยามมันฮ้อนมันก็เข้าส้น อยู่ในดินครับ ยามกลางเว็นนี่มันก็สิฮ้อนแน่แดด แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ผมมีฮ่มให้มันอยู่ เฮ็ดสังกะสีกั้นฮ่มกั้นหยังไว้ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็สิเอาขี้ฝุ่นออกจากคอกหมูเนี่ย เขาว่าฝนสิตกอยู่วันที่เท่าใดนี่ วันที่ 11 12 มานี่ฝนสิมาว่าซั่น ถ้าเบิ่งครับ ฝนสิมาบ่ กกไม้กกไหลก็ตายหมดแล้วครับ อันนี้คือลูกหมู มองมาหยังบักด่าง มาซ่อมมึงหมูนำ อันนี้พ่อพันธุ์มันครับ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ นี่ เจาะปล่องให้มันแล่นทะลุหากันได้ สอง เข้าคอกนั่นก็ได้ คอกนี่ก็ได้ครับ ทะลุหากัน ผมว่าผมสิอุดตันไว้อยู่ แต่ว่าให้หมูมันแยกบ่อนได้ครับ มันแยกแม่แยกลูก ตัวผู้มันไปกวนแม่มัน พอออกลูกปุ๊บตัวผู้สิกวนโลดแหละครับ ตัวผู้นี่ขึ้นทันทีเลย สิเซิงอย่างเดียว เห็นตัวแม่ออกจากลูกปั๊บ ตัวผู้นี่จอบเซิงอย่างเดียวครับ ตัวแม่มันก็บ่ทันให้เซิงเนาะ มันก็เป็นการขัดขวางนี่ มันก็สินอนเมีบลงให้ลูกมันกินนม จังหวะนี้แหละครับนี่ อันนี้ลูกเจ็ดตัว ถือว่าบ่ทันใหญ่เนาะครับ แต่ก็ถือว่ามันสมบูรณ์ทุกตัวครับ มันแข็งแรงนะ มันแล่นได้ มันแล่นได้ซุตัว กินนม คือหมูนี่ถ้ามันกินนมได้มันก็บ่เป็นหยังดอกครับ เว้นเสียแต่ว่ามันบ่กินนมแค่นั้นแหละ มันก็สิจ่อย สิจ่อย มันก็สิเป็นป่วยเป็นไข้เป็นหยังของมันไป แต่คันมันยังกินนมแม่มันอยู่ บ่เป็นหยังง่ายๆดอกครับ อากาศจั่งซี้ โอ้ มันอยู่สบายเลย อยู่กับขี้ดินขี้ดอน ดุดขี้ดินเล่นของมันไป นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโต เป็นตาฮักเนาะ นอนหล่านอนให้ลูกมึงกิน เดี๋ยวสักพักหนึ่งสิเอาเหยื่อมาเกือให้ อันนี้คือฮอยมันกินครับ ผมเกือมันแล้วรอบหนึ่งช่วงประมาณตอนเช้าเนาะครับเนาะ ก็เอาน้ำมาใส่ไว้ให้มันกินนำ กินหมดครับ บ่เหลือ <laughs> อันนี้ก็เตรียมตัวสิเอาเหยื่อตอนแลงมาให้แหละ แต่ว่าผมมาอัดคลิปลูกหมูให้เบิ่งก่อนว่ามันยังครบบ่ นี่มันก็ซ้อมตัวผู้ใหญ่นี่ มันเห็นผมมา มันซ้อมโลด มันว่าผมสิเอาเหยื่อมาให้มันกินแหละ ทีนั้นมันก็เริ่มมีมานอนหมอบให้ลูกมันคือกันครับ สี่โต แม่หนึ่ง ผมมาใกล้มันสิตื่นครับ นี่เห็นบ่ ถ้าอยู่ห่างๆมันบ่เป็นหยังครับ มันหวงลูกมัน มันเลยตื่น นี่ลูกมันแล่นออกมาทางนอก โอเคครับ ผมมาอัปเดตให้เบิ่งว่า สมบูรณ์ครับ หมู 10 กว่ามื้อ ใหญ่เติบ อันนี้คือ 10 กว่ามื้อครับ แต่อันสุดเจ็ดตัวนั้นบ่ทันถึง 10 มื้อครับ ตัวนี้ออกวันที่ 1 มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 10 11 ผ่านมา 11 มื้อครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมนะครับ ผู้ใดติดตามจนจบก็ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับเด้อ ใกล้เลขสิออกแล้วก็ให้ฝันดงฝันดี ให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆ เด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ